ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เราเดินทางมาหน้าบ้านม่วงคำนะครับผมเป็นหนองหมู่บ้านนะครับเปิดเปิดในราคาบัตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นหนองเปิดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับผมเมื่อสี่ปีที่แล้วบัตรห้าสิบมาสี่ปีที่หลังมานี่บัตรละหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าบัตรจะม่วนจะมานขนาดไหนครับผม เปิดยกกันแล้วเขากันยก มีปลาอะไรไม่เอ่ยกำแรกของเรา มาแล้วครับป่านิ้นตัวแรกมัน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 ปลาน้องห้องป่าปี้ถ้าจะฮือดีมาตึงปี้ตึงน้องเด้อ มาละมาละมันมันมัน รอบที่สองไม่มีดูรอบต่อไป อยู่ไม่ได้แล้วเราทำไมจำสันมันไม่ดิ้นไม่ดึงไม่ดังกันแล้ว สันอยู่ไม่ได้แล้ว เอาแล้ว ลากเลยลากเลยมันอยู่ในแหนะมันหวานแล้ว ป่ากำลังมา นั่นนั่นนั่นมาโตละมาเห็นโตแล้ว
เกือบป้วนข้าว
แหม ตัวที่สองเรามาแล้ว ปลาอะไร มันคือปลานิลนั่นเอง ลงมาลงมา เจ้าปลานิลน้อย ตัวที่สามของเราก็มาแล้วครับ
ปลาอ้วนดีเลย
ปลาอ้วนดีเจ้า หกตัวโลป่ะนี่นะ
เอากำสองกันเลย
ต้าเนอะไปอยู่ตั้งหน้าเขาไปเอาคำสองกันเนี่ย ห่านได้เอามา กำแหลบเปิ้นว่าบ่ให้ลงห่านนี่นี่ก็เลยเอามา ป่ายังอ้อ ป่ายังอ้อ ปลานิน
ปลาสร้อยก็ได้
ถึงป่าซ้อยถึงป่านินถึงป่าจังยำ ของเปิ้นยังได้ นั่น นั่นป่ายังอ้อ ป่านินเนี่ยมาสองตัว เจ้าตาบะกอกแห้งจะป้ากับปากกระจกเนี่ยกะ สงสัย ปลาอะไรจ้านั่นนั่นมีโดดมีโดด ปลาบึก ออกจำไปกี้น่ะไปไปอยู่หั่นวะ อยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่
ว้าย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าย ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ได้แล้วกะโฮ อ่ะ เอาหิงตัวมาหิงตัวมา ตักหัวเลย เอออยู่เฉยๆ เออ
ได้อยู่ได้อยู่เข้าในหิงละ
เข้าหิงแล้ว โอเคละ ไป มาต้องกลับมันหิงแล้วเนี่ย ใส่กระมังไปเลย อ่ะได้แล้ว โอเค
มันเหนือเชือกก็
นั่นแน่มีโดด นี่เราเขาก็ได้แล้วเนี่ย แน่
เดี๋ยวก็มาขยับมานะไม่ยกกันไม่ขอบกัน ฮะ ไม่ยกกัน อ๋อเนี่ย ฮะ พูดอะไรให้พูดอะไร
นี่เหรอเปิ่นก็ได้แล้วตึกป่าสลากตึกป่าจักยำ
จะจะเท่าไหร่เลย
ลงไป
ประมาณกี่โลนี่
ไหน
ห้าโลมีวะ
เจ็ดแปดโล
เจ็ดแปดโลอีก
โอ้ เว้นมัด รักของเราเด้อ
ว้ายปากกระจก มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นไง ปลานินมาและจ้า
เก็บมีดไว้หน่อย มีดเอาไว้ไหนน่ะนั่นน่ะ เก็บมีดไว้เลย นั่นเป็นยังเข้ากำแบบ จำเป็นน้อย
ปลานิลปลานิลอยู่ไหน
ไม่ก็ได้เขาฮะ ซื้อใหม่นะจะซื้อจำนะ
เอาทำละทำละ โอ้กำสองกำสอง
ผมลังจะได้เปลี่ยนอาชีพจากจำมาเป็นแห่แห่ใต้ก้า แห่ นั่นน่ะนั่นน่ะได้แห่ปลาตองมาเนาะ ปลาขาวก็ปลาขาว เจ้า กระจกมา ปลาอะไร ปลาอะไร ปลานิลนั่นเอง โอ้โหปากกระจกแล้วรอดนะ หลอดแซดแซดอ่ะ นั่นไงมีโดดมีโดด มีโดด
เดี๋ยวสองตัวรอบนี้
สองตัวจะรอบนี้
พอละบุญกูคุณบุญนานก็
ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง
จะไปเล่นหน้าของยาพอสยาพอสพกจำมันอ่ะ
ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลากระนิ่น
ปลาตองเจ้า
ก็ให้ตองนะ
ปลาตอง ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร นั่นแน่ โอ้ตัวนี้ไส้งาม
โอ้ตัวใหญ่
ตัวนี้ไส้งาม
ตุ้ยดีขนาดเลย
เจ้า นี่แหละเขาเรียกปลาธรรมชาติจริงๆ ปลาหยังแม่เหยปลาหยัง
กำคู่กำคู่อ่ะ
กำกูกำกูเฮ้ยฝาน้ำปุ่นก่อน
อันนี้มันมีคู่เฮ้ย
คนมีโผจังเตอะ
นั่น
นั่นแน่เห็นละหนึ่งตัว มันนี่เฮีย เออ นี่เหรอ
เห็นแล้วหนึ่งตัว สองตัวเว้ย ปลาโง่ ไม่ใช่ปลาสลัด
เห็นละหนึ่งตัว ตะลุมมิก็ ตัวเดียวนี่กัดยังดี ปลาอะไรปลาอะไร
ของไอ้หนุ่มปลาใหญ่ ว้าย โอ้ตัวใหญ่ได้ใหญ่มาปลาอย่างโม่
ปลาอะหยังไอ้หนุ่มปลาอะหยัง กระโห
ตัวใหญ่ขนาดนี้ ได้แล้ว
กระโหกระโห ปลาอะไรปลาอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลาอะไร
นี
ป่ลานิลนั่นเอง
ปลานิล วันนี้มาแพ็คคู่
เดี๋ยวเกินไหนจะซื้อใหม่เช้าห้าไปจับมันจะเพาะสารหกซอกก็เลิก
ปลาอะไรปลาปลาปลานิลนั่นเอง เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ ปลาอะไรปลาอะไรอันนี้มีโดด มานี่เลยเธอจะโดดไปไหน ปลาอะไรปลาอะไร
หนึ่งหนึ่งละ
โอ้พูดไปแล้ว
นั่น
หูเริ่มเลย
น่าจะตัวใหญ่เนาะ
สภาพนี่ปลาข้าว ถล่มแล้ว เอาละครับพี่น้องครับ วันนี้เขาตกจำประมาณเหมือนเปิ้ลครับผม เดี๋ยวเขาจะเล่นแห่ครับเดี๋ยวมาลุ้นครับวันนี้เขามี กูลากแห่ครับผม ไอเซเว่นเขาได้ช่วยกันลากแห่ครับ
กุ้งหมานี่
กูหมานกูหมานต้องหมาน
นายเอ้ย
เจ้า
เดี๋ยวเอาน้องไปเอาไอ้ไปจมน้ำนะ
เฮ้ยเตะหัวมุดกำ
โอ้ย
<laughs> ไปเอาไปลากแห่ดีกว่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลปลาให้พี่น้องได้ดูกันครับ
ใช่เลยก็ นายคิดอยู่ รู้คนฟ้า
มาครับพี่น้องครับอันนี้ผลปลาตกจำเขาครับผม
โอ้
ได้อยู่ครับยังพอว่าได้อยู่
โอ้ตอนนี้
บัตรหนึ่งร้อยได้อยู่ครับสักสามสี่โลครับ และนี่ผลปลาที่เขาไปตอดแห่กันมาครับ นี่ นี่ปลาตอดแห่ครับ
โป๊ะๆกันเนาะ
ถือว่า คุ้มอยู่ครับแต่สร้อยกับตัวงามอยู่ กะตอดแห่นี่ก็น่าจะได้ประมาณ สามกิโลได้อยู่ครับ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้มีแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ